กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับแหมผมกับ Black Desert Mobile นี่ฮะวันนี้นะครับตัวเกมอัปเดตระบบเข้ามาใหม่นะฮะหลังจาก week ที่แล้วนี้อัพแบบได้ทุเรศมากนะครับอย่าเรียกว่าอัพนะครับเรียกว่าคั่นเวลานะฮะ คราวนี้ครับเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าวันนี้อัพระบบอะไรเข้ามาให้บ้างนะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับนั่นคือตอนนี้ World Boss นะฮะเราจะเห็นคำว่า New ใช่ไหมครับกดเข้าไปนี่ครับจะมีบอสตัวใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่บอสชิคานนะครับบางคนนะครับตรงนี้จะยังไม่ขึ้น Start Battle นะครับเหตุผลง่ายๆเลยครับคือเราต้องไปปลด quest ก่อนนะครับเราถึงจะตีบอสตัวนี้ได้นะฮะบอสตัวนี้นะครับถามว่าปลด quest ตรงไหนนะครับกดที่รูปปีกนกเข้าไปนะครับกดที่ Great Ocean นะครับมันจะมี quest เกิดใหม่ขึ้นมานี่ครับมันจะเป็นคำว่า new ตรงนี้นะครับให้เรากดไปทำเรื่อยๆนะครับคือพูดง่ายๆคือมันไม่ได้ยากครับ นะครับแค่วิ่งตามคุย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 ปลดนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับว่าไปจัดการซะนะครับปลดได้ไม่ยากเย็นนะครับจะได้ตีบอสได้นะครับซึ่งของรางวัลนะฮะก็เนี่ยครับจะเป็นของทองเป็นนู่นเป็นนี่อะไรแบบนี้นะครับบางคนบอกโอ้โหพี่ระบบแบบนี้มาจะยิงไหวครับอย่างนี้พวกแบบสุลต่านแบบของส้มยิงกันรัวนะฮะ ช้าก่อนนะครับตอนนี้ระบบของ global นะฮะ maximum คือของทองนะครับสำหรับเรือนะครับเรือเนี่ยถ้าจำไม่ผิดคือ tier 5นะครับคือ tier ของทองนะครับฉะนั้นตอนนี้มัน maximum ที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ถึงนะครับแนะนำว่าให้รีบไปวิ่ง quest นะครับแล้วก็ทำการปลดเลเวลทำการเก็บของมาปลดเรือ tier 5แล้วเอาของทองเข้ามาใส่นะครับจะได้ตีบอสกันได้ทุกคนนะครับโดยบอสตัวใหม่ตัวนี้นะครับตาม patch note ที่ประกาศและตาม stream เลยนะครับมันจะอยู่วันเสาร์นะครับแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะหรือว่ามันมี bug หรืออะไรหรือว่าเขาประกาศผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันเหลือเวลา12ชั่วโมงพูดง่ายๆคือพรุ่งนี้มันเกิดนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเลยไม่รู้ว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ลองดูกันแล้วกันนะครับว่าตอนเที่ยงบอสใหม่จะเกิดหรือเปล่านะครับและการมาของบอสใหม่นะครับทำให้มีการเปลี่ยนตารางเวลาของบอสทั้งหมด นะครับที่น่าสำคัญนะครับแบบต้องเล็งดีๆนะครับจะเป็นบอสของ2ตัวนะครับเป็นของวันแรกในตารางและวันสุดท้ายนะครับที่มีการเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบจำเวลาเดิมอยู่ลองปรับเปลี่ยนเวลาดูดีๆนะครับบอสมีการรีนะครับและพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะลองมาดูแล้วกันครับว่าตอนเที่ยงบอสใหม่มันเกิดด้วยเหตุผลอะไรมัน bug หรือเรื่องจริงหรือคือเวลานี้แล้วประกาศผิดครับลองดูครับจบไปสำหรับบอสใหม่นะครับเพราะฉะนั้นครับคอนเทนต์ถัดมานะครับก็ต้องเกี่ยวกับบอสอย่างแน่นอนนะฮะ3ขีดนะครับ กดไปที่ knowledge นะครับตอนนี้กดบอสเข้าไปบางคนเอ้ยพี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ว่าปลดบอสได้นี่ก็เป็น 100% เหมือนเดิมทำยังไงต่อครับพี่นะครับไล่ลงมาล่างสุดครับไล่ลงมาล่างสุดครับจะเห็นนี่ครับ อัลต้านะครับอันนี้นะครับบางคนถามเอ้ยพี่นี่อะไรมันคือบอสตัวใหม่ใช่หรือไม่นี่ครับ เอาง่ายๆสั้นๆนะครับ ระบบนี้นะครับเป็นระบบที่ดันออกมาให้นะครับสำหรับสายขยันทุกท่านนะครับ ถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกนะคือไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันจะมี EXP นะครับที่แบบมันเก็บแล้วมันโผล่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมฮะคำถามคือ EXP ตัวนี้ครับมันเก็บจากไหนนะครับ ทุกครั้งครับถ้าบอสตัวไหนก็ตามครับที่เราเก็บจน level max แล้วครับมันจะเอา EXP มาใส่ที่ตรงนี้ครับนะครับเนี่ยอย่างไรให้ดูนะครับกระจาคาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับของพี่มันจะไปเต็มได้ไงครับ คือที่เขาโชว์เนี่ยให้ดูนะครับ คือพวก EXP ของไอ้พวกบอสโลกมันอยู่ที่ 100 ครับเลเวล 100 นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเต็มได้ไงนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเล่นอีกกี่ปีถึงจะเต็มนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าใครสามารถแบบทำให้ความรู้บอสเต็มแล้วมาเก็บตรงนี้ได้นะครับ หรือมันจะมีระบบอะไรต่อยออกมาหลังจากนี้ทำให้ความรู้บอสเต็มเร็วมากนะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ค่อนข้างดีและมีความสำคัญมากๆนะฮะ นั่นคือระบบนี้ครับ กดแคมป์ครับ กด go เข้าไปนี่ครับ รอครับ รอครับ เมื่อมันเข้ามาถึงแคมป์นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะ กดนี่เลยนะครับ Alchemy นะครับ จากนั้นกดที่ Basic Craft เข้าไปนะครับ ตอนนี้นะฮะ เรานะครับจะสามารถ craft ยา stamina ได้แล้วนะครับ ที่หลายคนบอกเวลาวิ่งทะเลทราย stamina หมดใช่ไหมหรือไปวิ่งแบบ มหาสมุทรนะครับ stamina หมดนะครับ เราก็สามารถมา craft ได้จากตรงนี้ นะครับ ค่า craft เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 ล้าน ซึ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับสมัยนี้นะครับ แต่เวลา craft เนี่ยนานหน่อยนะครับ 3 วัน แต่ถ้าใครมีคนงานทองมันไม่ได้ 3 วันหรอกครับ แป๊บเดียวครับนะฮะ craft กันได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ craft ตรงนี้ได้นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายคนมองข้ามไปนะครับ กด 3 ขีดนะฮะกดที่ craft นะครับ กดที่ material นะครับ มันจะมีคำว่า new โผล่ขึ้นมานะครับ กดที่ process นะครับ อันเนี้ยไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้แบบใจความสำคัญนะครับ แค่เอาใบเขียวมาแลกเป็นใบฟ้านะฮะ ตอนนี้มันมีตรงนี้ครับ exchange material ครับ กดที่ new ครับ ตอนนี้มันมีการส่งปลานะครับ เราสามารถแบบไปหาปลามาแล้วเอามาส่งได้นะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับ อ่ะ อย่างเนี้ยพี่มี 2 ตัวถูกไหม ถ้าพี่กด deliver ครับ มันจะส่งครับ มันจะให้แผ่นนี้มา ให้แผ่นนี้มา แล้วก็ให้อันนี้มา นะฮะ ซึ่งตัวนี้บางคนบอกโอ้ยพี่ใบเขียวเอาไปใช้ทำไรนะครับ มันแบบฟื้นเลือดน้อยนะครับ เราก็สามารถมาแลกนะครับใบเขียวนะครับไอเนี่ยที่ตีเขียวนะครับที่ซ่อมเขียวเอาไปที่ซ่อมฟ้าตรงนี้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นครับ อย่าลืมครับ มันไปตกปลาในมหาสมุทรไปอะไรได้นะครับ แพทนี้คือเขาเหมือนอยากให้ลงทะเลครับนะครับทำลงทำเรือทำนู่นทำนี่กันนะครับ คือก็ตามแพทเขาไปแล้วกันครับ ก็หมดไปนะฮะสำหรับอัปเดตหลักๆนะครับ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาให้เราใหม่นะครับ กดตัวละครและไปที่ล็อบบี้ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะกดที่บวกดูนะครับ กด confirm เข้าไปนะครับ นี่นะครับ Mystic นะครับมาแล้วนะครับที่หลายคนแบบรอคอยนะครับแบบว่าอยากเล่นตัวนี้กันมานานนะครับ ตอนนี้เปิดให้ Create ตัวละครแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น create แบบนี้นะครับ เจอกันแน่นอนนะครับอาทิตย์หน้าสำหรับ Mystic นะครับ เพราะฉะนั้นใครรอคอยมาสร้างตัวละครนะครับ มาใช้เวลาในการสร้างกับมันให้สวยสดงดงามกันได้อย่างเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นอัปเดตหลักๆทั้งหมดทั้งมวลของ week นี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ